สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bug555 และนี่คือ Ore no Ryouri ลิลิ เรามาต่อกัน part ต่อไปกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับ ยอดคองพัน UFO หรือว่าอะไรวะ มนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุษ นั่นแหละ เราเจอกับ กุชชี่เจม
参ったな。
ต่อไปก็จะเป็น
こっちでいいのかな。
ร้าน อะไรนะครับ เราไปดูกันเลย ต่อไปก็จะเป็นร้าน
うっと、危ない。
เหมือนจะเป็นร้าน
いいのかな。
ราเมง เอ้ยไม่ใช่ราเมง เป็น ทาโกยากิ และนี่คือพ่อครัวมนุษย์ต่างดาวทาโกะโอ้โหเฮ ทาโกยากิ แล้วเราก็จะมาทำงานเป็นพ่อครัวให้ร้านนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอกับ การทำกับข้าวแบบไหนเราก็มาดูกันเลยนะ แล้วก็ฝากช่อง Bug555 ไว้ด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย เรามาดูเมนูกัน เราสงสัยเราจะได้ทำทาโกยากิแน่ๆแหละ มาถึงก็ choco banana ลอกกล้วยลงไป ลอกกล้วยลงไป เปลือกปอกกล้วย แล้วก็จุ่มช็อกโก้ จุ่มช็อกโก้ แล้วก็หั่น เนื้ออะไรสักอย่าง ไม่ใช่ อันนี้ไม่น่าใช่เนื้อห้อง ไม่น่าใช่แล้ว ดูทรงแล้วน่าจะเป็น เนื้อ เหงา เนื้อเหงา แน่ๆ แล้วก็จุ่ม choco banana เอาให้ลูกค้า ช็อกโก้เราทำมาจากช็อกโก้ ผงวิเศษตาล่มชูชีพ เอ้ยไม่ใช่ ผงวิเศษนะช็อกโก้สีน้ำตาล อร่อยถูกใจไว้โจ แล้วก็ตอกไข่ลงไป ตอกไข่อย่างยากเลย แล้วก็คนแป้งทาโกยากิ คนแป้ง แล้วก็ จุ่ม corn dog ทอด corn dog ก่อน นี้จะเป็นทาโกะ เราต้อง อันไหนมันสั่นก่อน แล้วก็ต้องเอาไปให้ลูกค้าก่อน แล้วก็ลูกค้าถูกใจ แล้วก็ choco banana ลอกกล้วย ลอกกล้วยลงไป จุ่ม ช็อกโก้ผงวิเศษ choco banana อันนี้คือสายไหม สายไหมเอาลูกค้านี่ไงลูกค้าชอบใจสายไหมถูกใจไว้โจ แล้วก็ choco banana ลอก choco จุ่มลงไปเนี่ยเริ่มชอบกัน แล้วก็หั่นปลาหมึก ปลาหมึกตากแห้งหรือเปล่า แล้วก็เมื่อกี้เราก็หั่นเนื้อเหงานะเนื้อเหงา เนื้อเหงาใครไม่รู้จักเนื้อเหงาก็ ไปดูแถว ริมกำแพงแถวแถวบ้านหรือว่าแถวข้างๆถนนนะมันจะร้องแงวแงวอย่างนั้นแหละเนื้อเหงานั่นแหละ แล้วก็หั่นปลาหมึก ตอกไข่ ตอก ไข่โหยอุตส่าห์แบบกะดีแล้วนะยังตอกพลาดเนี่ย คือแบบตอกไข่อย่างยากเลยเกมเนี้ยตอกไข่มันยากเย็นนะวะ เนื้อเหงา แล้วก็ตอกไข่โอ้โหอุตส่าห์แบบเล็งนะ แล้วก็ตอกไข่โอ้ย ก็คนไป คน แล้วก็ทำ อันไหนเด้งโอ้โหลูกค้าหนีแมลงสาบไข่แม่งปล่อยแมลงสาบเข้าหลังเหรอแล้วก็ลอกกล้วย ลอกกล้วยลอกกล้วย แล้วก็ปอก กล้วยเสร็จปุ๊บก็จุ่มช็อกโก้จุ่มช็อกโก้ แล้วก็ สายไหม สายไหมเพชรบุรีตัดใหม่เอ้ยไม่ใช่แล้วก็จุ่ม ทอด มึงก็โอ้โหมาแบบเวลานี้เนาะไอเวนเอ้ยไม่กินแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ สายไหมเมื่อกี้ป่ะเนี่ยอันละ2 บาทมึงยังจะชักตะเหรอ แล้วก็ choco banana ลอก choco banana ถ้าลอกกล้วยนี่มันแบบ มันแปลกๆนะ แล้วก็ ลอกกล้วยลงไป มันปอกแบบ แปลกๆอ่ะ มึงจะทำแบบเป็นมือหยิบมือหยิบ ไม่ได้อ่ะอันนี้มันคือมันแบบ เหมือนแบบเกาอ่ะเกากล้วยเกากล้วยแล้วกันต่อเรียกเกากล้วย แปลกๆนะเกากล้วย ก็จุ่ม choco banana แล้วก็ หั่นปลาหมึกก็หั่นเนื้อเหงา ก็หั่นเนื้อเหงาอีกทีนึง แล้วก็ ตอกไข่ใส่ลงไปแล้วก็แจกไพ่ให้ลูกค้าลูกค้าจะได้กลับบ้านไป แล้วก็ คน ตอกไข่ เนี่ย โอ้โห แบบตอกไข่อย่างยากอะเกมเนี้ย แล้วก็อันไหนเด้งก่อน ล่างขวา มา เป็นไง เราเริ่มกลับมาแล้วเราเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วมา อิราชัยมาเซ ยินดีต้อนรับนะครับมันแปลว่างั้นแหละ แล้วก็ ช็อกโก้อันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ช็อกโก้อันนี้คือสายไหมเพชรบุรีตัดใหม่ แล้วก็ สับหั่นปลาหมึก แล้วก็หั่นปลาหมึก ปลาหมึกนี่มันแบบแปลกๆมันมีแต่แบบทรงเดียวหรอวะเนี่ยหนวดปลาหมึกมันคือแบบมันแปลกๆเอ้ยอุตส่าห์เล็งแล้วนะ <coughs> แล้วก็คน เสร็จแล้วปุ๊บ เกากล้วย เกากล้วยโอเค แล้วก็จุ่มลงไหม แล้วก็เกากล้วยอีกทีหนึ่ง แล้วก็จุ่มลงไปให้ลูกค้า <coughs> แล้วก็ช็อก ทาโกะทาโกะมาทาโกะโอเค ต่อไปก็สายไหม เอาสายไหมให้ลูกค้า เป็นไงล่ะมึงก็โอ้โห แบบ ช็อกโก้บานาน่ามึงก็ยังแบบชักดาบเยอะ แล้วก็ เกากล้วย เกากล้วยเกากล้วย จุ่มช็อกโก้ลงไป ปลาหมึกนั่นแปลกๆนะเหมือนแบบ นึกออกแล้วปลาหมึกมันเหมือนแบบ ไอตัวกิน ตัวกินไก่หรือเปล่าวะ ตัวกินไก่แบบมันชอบอยู่แถวข้างถนนแล้วก็พวก กินปุ๊บแล้วมันก็ชอบเอาลงในน้ำน่าจะตัวนั้นแหละตัวกินไก่ ปลาหมึกกินไก่ แล้วก็ สายไหม เอาสายไหมให้ลูกค้า ได้แล้วแล้วก็ ช็อกโก้ ไอ้ไม่ใช่ทาโกะทาโกะเอาให้ลูกค้าก่อนลูกค้าชอบกินทาโกะแล้วกูก็แบบ ตอกไข่แต่ละรอบนี่คือแบบ ไข่แตกตลอดตอกไข่แล้วก็ สายไหม แล้วก็ปลาหมึกกินไก่ แล้วก็หั่น ยังไม่หั่นโทรเรียกตำรวจก่อนก็มาเหลือเกินนะ แล้วก็ ทอดคอนดอก จุ่ม จุ่ม ก็ corn dog โอเคเป็นไงล่ะ อร่อยเลยลูกค้าชอบ corn dog ขนาดนักชิมยังชอบ ต่อไปเราก็จะเจอ คู่หูมนุษย์ต่างดาว และเราก็ จะแข่งกับมนุษย์ต่างดาวนะรอบนี้ มาเลย จุ่ม corn dog ลงไปก่อนแล้วเราก็เกากล้วย มาเกากล้วย ทำ corn dog จุ่ม corn dog เราต้องทำให้มันเร็วกว่ามันนะ แล้วเราก็ต้องแบบ คิดให้เร็วกว่า และอย่างหนึ่งคือเราต้องเก็บ ให้ได้2 stack ขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้จุ่ม corn dog ลงไป เนี่ย จุ่มลงไป2 stack ได้ไหมเราสามารถ แกล้งมันได้เนี่ยเห็นไหม โอ้แต่มันก็แกล้งเรากลับคืนมานะ แต่เราก็ไม่หวั่นวามากแล้วก็เจอกับ โทรเรียกตำรวจไปแล้วนะโอเคต่อไปก็ เกากล้วยมาเกากล้วย เกากล้วยอีก3อัน3อัน โอเค เอาใส่ใหม่ก่อนโอเคแล้วก็ได้ stack 2 stack พอดีส่ง คนเมาให้มัน เราก็จุ่ม อันนี้น่าจะได้ stack พิเศษถ้ามันเป็นสีเขียวอะมันจะได้ stack พิเศษก็คือเราสามารถแกล้งมันได้ แล้วก็ทำ ทาโกยากิ เนื้อเงา แล้วก็หั่น ปลาหมึกกินไก่ แล้วก็ตอกไข่ลงไป ตอกไข่ลงไปไม่รู้แหละเรากูเน้นความเร็วอ่ะแล้วตอนนี้ ทำทาโกะเอาทาโกะก่อนเลยมาทาโกะ3 stack น่าจะได้แบบของดีก่อนแล้ว นั่นแหละเอาไปเลยแมงสาบส่งแมงสาบเข้าไปก่อกวนในร้านมันได้แล้วโอเค แล้วก็ จุ่ม choco banana แล้วก็จุ่ม choco banana โอเคแล้วก็ทำสายไหม ได้ไป2 stack เอาไปแจกไพ่ให้ลูกค้ามาเร็ว เรานำอยู่นิดนึงนะ เรานำอยู่นิดนึงอ่ะ โอเค แล้วก็ ใส่ไหมต่อมา2 stack โอเคแจกไพ่ก่อนเอ้ย โอ้โหเมื่อกี้เราน่าจะแบบแจกไพ่ แจกไพ่ แจกไพ่เสร็จปุ๊บก็ จุ่มช็อกโก้ จุ่มช็อกโก้แล้วก็เอา stack นี่แหละ แล้วก็ ใส่ไหมมา ใส่ไหมก่อนใส่ไหม เราก็ได้2อย่าง ก็โอ้ย โดนก่อกวนรัวๆเลยตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรเราก็ยังนำมันอยู่นะ มันแย่แล้วมันเริ่มแย่แล้ว เราก็ ทำไปเรื่อยๆเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆแล้ว แต่ว่ามันส่งคนเมามาที่ร้านเราเราก็โทรเรียกตำรวจไปต้องโทรเรียกแบบด่วนๆเลยนะเพราะว่า มันทำให้ลูกค้าเราไม่พอใจแล้วมันคือแบบมันจะรีบไงมันจะรีบ มา แล้วก็ สายไหมโอเค ช็อกโก้ banana เนี่ยแหละของดี เอาให้ลูกค้าก่อน จุ่มไปให้นักชิมด้วยเป็นแงะสีเขียว หน้า ไม่ไหวละมันเริ่มหน้ามืดแล้วเห็นไหมเริ่มหน้ามืด จุ่มไปอีกทีนึง เกากล้วยเกากล้วยมา โอเค นี่ เหมือนเราจะแบบแย่หรือเปล่าตอนเนี้ย เหมือนมันจะแบบพลิกมาแบบชนะเราได้นะดูนะ แล้วก็เกากล้วยเกากล้วยมา ก็ทอดโอเคเอาไป คน โอเคโอ้โหเห็นไหม มันส่งของเล่นมาให้เราเยอะแยะเลยดูดิ ทำไม่ทันแล้วเนี่ย มันจะพลิกมาชนะเราหรือเปล่าวะ แต่ไม่เป็นไร เรามีสมาพันธ์เราช่วยได้ โทรเรียกตำรวจน่าจะช่วยได้นะไป ตำรวจครับจับหลานมันหน่อย เห็นไหม โทรเรียกตำรวจ คู่หู บีบีมันชื่อบีบีหรือเปล่าวะ จะยอมรับในฝีมือแล้วก็เหมือนมันจะ เอาเราเป็นอาจารย์นะ และสำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนยังไงก็ขอฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับ บาย